แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปีกไก่นะคะทุกคนเจ้าขา สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง Pitha Sweden พาแซบอีกแล้วครับวันนี้จะพากินอะไรดีเนาะวันนี้ก็ น้ำมันทำไมเขียวดำกึกงึเนาะพี่น้องเจ้าขา แกงหน่อไม้ใส่ไก่ค่ะทำไมน้ำมันเป็นสีดำเพราะพี่ตาใส่ถั่วเน่าของทางเหนือเนาะ ถั่วเน่าของทางเหนือนะคะทุกคนจะทำใส่ถั่วเน่าเนาะแล้วก็แกงใส่ผัก ผักอีตู่เหรอภาษาไทยผักอะไรนะ ใบบังลัก นี่ค่ะแกงหน่อไม้ค่ะทุกคนจ๋า แกงหน่อไม้ใส่ไก่นะคะทุกคน มา เรามากินข้าวกับพี่ตานะคะทุกคนเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ทั่วไทยและทั่วอาณาจักรอยู่ประเทศไหนก็ดูพี่ตาได้นะคะทุกคนจ๋า พี่ตาก็ได้ข้าวเหนียวกับหมูทอดมาอีกเนาะหมูเนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆของพี่ตานี่แหละ ก่อนจะกินก็ผักก็ได้กดแชร์ให้พี่ตาด้วยนะคะทุกคนเขียนคอมเมนต์หาพี่ตาก็ได้นะคะไม่ว่ากันนะคะจะได้พี จะได้จะได้คุยกันนะคะทุกคนจ๋า มากินแล้วนะคะทุกคนเพื่อนๆทุกคนพี่ตาพูดมากก็ติดอ่างตามเคยนะทุกคนนะไปหน้ามาเดือดหลงหน้าลืมหลังเนาะ สวยไหมคะวันนี้สวยใสตามท้องเรื่องของพี่ตานี่เนาะ มา ชิมแล้ว อืม เขาเรียกผักอะไรนะ ใบบังดักเนาะ แกงหน่อไม้ปีกไก่ค่ะทุกคนแล้วก็มี อร่อย ข้าวมันแข็ง ผักแก้มมันไม่มีอะไรมากหรอกพี่น้อง หน่อไม้ดองใส่ขวดแล้วนะ ครับ อืม ทำใหม่ อร่อยจ้ะพี่น้อง ใส่ปีกไก่ทุกคนจ้ะ อืมแซ่บเวอร์ ซอสกับแก้วมันจะตีกันเสียงดังนะเอาไม้ดีกว่าเนาะ อืม หน่อไม้อร่อย เพราะไม่ได้ไม่ได้กินนานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน <laughs> มันสะท้อนตาท่านผู้ชมเนาะ แดดมันส่องมา พอเรากินช่วงนี้มีแดดดีมากเลยทุกคนจ้า หิวข้าวกินข้าวไปหนึ่งไหนะ พี่ตา <coughs> แกงใส่ถั่วเน่า น้ำซุปมันเลยออกมาแบบข้นๆแบบนี้นะ ทางกรุงเทพและทางอีสานเขาจะไม่ใส่ถั่วเน่า พี่ตาใส่ถั่วเน่า กับน้ำปลาร้า อืม น่องไก่ปีกไก่ทุกคน บังกล้อง อืม หน่อไม้ไม่เยอะ ปีกไก่เยอะ ชาใบหม่อนตามเคย พี่น้องเจ้าขา เพื่อนๆทุกๆคนคลิปนี้ก็พี่ตาก็ ไม่มีอะไรมากเนาะเฉยๆกินแกงหน่อไม้ใส่ปีกไก่เนี่ย พี่ตาคลิปนี้คลิปนี้พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของพี่ตาแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยกันนะคะ รักษาตัวเองด้วยค่ะ ไป